สวัสดีครับลุงตีสวัสดีครับโอ้ยดีใจดีใจดีใจ วันนี้ ดีใจเป็นสองเท่าที่วีคูณเลย ที่ที่คน
วันนี้ไม่วันนี้ไม่เซอร์ไพรส์
ไม่เสือ ที่วันนี้เรามีเรามี
บ้านบ้านเริ่มซอยสิบเอ็ดเหรอ
วันนี้ สละเขาฉลาก
บ้านเริ่มซอยสิบเอ็ด
<laughs> แล้วเราไปดูแล ต้นไม้ของพ่อที่เขาช่องลม
ใกล้ๆหลังป้านะ
ด้วยกันอ่าเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอ้โห วันนี้ห่างเขาฉลากได้ ไม่ธรรมดาคนนี้ต้องยอมใจเขาละ
จริงจริงวันนี้ก็ไปเขาฉลากสาวเยอะ
เฮ้ย นะเรียกว่าวันนี้อดใจไว้วันหนึ่งว่างั้นนะเพราะรับปากกับเสือโตไว้แล้วกับลุงติไว้แล้ว
เราลองมาดูจะว่าตั้งใจจะปั่นโอ้ยหลังหลังเจ็บหลายวันนี่ปั่นทั้งหน่อยวะ
ว่าจะไปดูแลต้นกล้าของพ่อด้วยกันที่เขาช่องลม เอ อแม่
ปั่นแล้วปั่นไม่ไหวไม่ได้
ให้เหตุผลว่าหลังเจ็บนะ
จะไม่ปั่น
ไม่รู้เจ็บถึงมัดเอวไหม สงสัยจะทำงานหนักไปหน่อย
ได้
<laughs>